สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจอนนี่มือปราบเผยคำพูดสุดท้ายของผู้กำกับเบิ้มโทรมาหาก่อนเสียชีวิตล่าสุดทางด้านของจอนนี่มือปราบในฐานะที่เคยทำงานอยู่หน่วยคอมมานโดร่วมกับผู้กำกับเบิ้มมา3 ปียืนยันผู้กำกับเบิ้มเป็นคนดีทำงานเป็นระบบโดยจอนนี่มือปราบได้เล่าถึงผู้กำกับเบิ้มโทรมาหา6 นาทีก่อนเสียชีวิตโดยตนเองได้กล่าวกับผู้กำกับเบิ้มว่ามีอะไรให้ผมช่วยชี้แจงไหมด้านผู้กำกับเบิ้มตอบกลับมาว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากวินาทีนั้นห่วงแต่เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลซึ่งจอนนี่มือปราบก็ได้พูดกับผู้กำกับเบิ้มไปว่ามีอะไรบอกผมนะครับผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมแต่หลังจากนั้นเพิ่งมาได้ยินข่าวว่าผู้กำกับเบิ้มยิงตนเองเสียชีวิตซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้คุยกับผู้กำกับเบิ้มก่อนเสียชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ